อะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ เบื่อมาก หมดแรงไม่อยากทำอะไรแล้ว อย่าเพิ่งทำแบบนั้นนะคะ ลุกขึ้นมาฟังคลิปนี้ก่อน วันนี้ถ้าอะไรอะไรมันไม่ได้อย่างใจ หรือตอนนี้คุณเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะ ไปเลย ไปตามใจตัวเองเลยฮะ อยากจะทำอะไร อยากกินกิน อยากจะดูหนังดู อยากจะใช้ชีวิตอะไร ทำมันไปเลยนะคะ ทำสิ่งที่ชอบมันตอนนี้เลยนะคะ รู้ไหมทำไม เพราะคุณเปลี่ยนพฤติกรรมหรืออารมณ์ไปเบี่ยงเบนความสนใจด้านที่คุณชอบคุณชอบพลังของคุณมันจะเกิดขึ้นมาในอัตโนมัตินะคะ เรื่องราวของคุณมันจะถูกเปลี่ยนโฟกัสค่ะ ถ้าคุณมัวจมอยู่กับความเบื่อหน่ายท้อแท้เครียดแม่งไม่ได้ดั่งใจ มันยิ่งดึงดูดสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับคุณซ้ำซากค่ะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนโฟกัสค่ะ ชีวิตคุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีใหม่ คุณสังเกตไหมเวลาที่คุณเที่ยวจนฉ่ำแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค ฉันมีไฟฉันอยากไปทำงานแล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณเปลี่ยนโฟกัสและพลังความรู้สึกด้านดีในสิ่งที่คุณชอบคุณชอบมันมีพลังล้นอยู่แล้วค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราชอบ อะไรที่เราชอบอะไรที่เรารักอะไรที่เราสนใจ มันจะทำให้เรามีพลังแบบอัตโนมัติ ดังนั้นลองไปเปลี่ยนชีวิตดูสำหรับใครที่เบื่อหน่ายท้อแท้ดูนะคะลองไปหาดูว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรอยากไปทะเลไปอยากทำอะไรก็ทำนะคะ ลองตามใจตัวเองเสียบ้างชีวิตไม่ต้องตึงเครียดมากขนาดนั้นเหนื่อยนักก็พักหน่อยนะครูตาเป็นกำลังใจให้สำหรับใครมาดูคลิปนี้อยากจะเปลี่ยนชีวิตครูเองมาเปลี่ยนนะและสร้างพลังใจให้กับตัวเองสามเดือนสามารถปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนสามารถสามารถซื้อบ้านเงินสดได้เลยนะจากคนที่ติดลบสิบล้านอยากดูอยากรู้ไปขอคลิปฟรีมหกรรมยี่สิบเอ็ดวันนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม นะคะหรือรับชมสดๆอรรถรสกว่าที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฏแรงดึงดูดกฏจักรวาลค่ะ TikTok พลาดไม่ได้กับคลิปสั้นสุดเด็ดนะที่ แอท ทีเชอร์สิตา คลิปย้อนหลังเด็ดๆที่ YouTube ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกคลิปจงใจแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคะเชื่อเหลือเกินว่าพวกเราจะมีความสุขเมื่อได้เจอครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ